สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ พามาดูรีวิวนะคะ เสื้อแฟชั่น cotton oversize นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นป้ายดาวนะคะ ลดราคาค่ะจากราคาปกติ 4,500 นะคะ มาอยู่ที่ราคา 3,800 บาทนะคะ ตรงนี้ค่ะลูกค้างานค่อนข้างสวยมากนะคะ งานก็จะเป็นงานเนื้อผ้าเป็น cotton เป็นผ้าฝ้ายเป็นยีนนะคะ ยีนจะเป็นยีนสวยมากนะคะ ยีนก็จะเป็นยีนปักๆสวัสดีค่ะ นะคะ ยีนก็จะเป็นยีนปักประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็งานสวยมากนะคะ ก็จะมีผ้าลินินบวกผสมไปบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นยีนเนี่ยจะดีมากนะ perfect มาก เป็นยีนจะเป็นยีนปักนะคะ แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นยีน นะคะ งานสวยมาก ผ้าลินินยิ่งแบบยิ่งสวย นะคะ ถ้าเป็นผ้า cotton ผ้าฝ้ายก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ pik รีวิวให้ดูนะคะจ้ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่แบบ ออกแนวแบบประมาณแบบวินเทจนิดนึงเนาะนะคะ สวยๆนะคะจ้ะประมาณนี้เป็น oversize นะคะ เป็น oversize นะคะ จ้ะ ค่ะสีพื้นจะประมาณนี้ค่ะนะคะถ้าเป็นสีพื้นนะ เนี่ยค่ะสีพื้นนะคะ สีพื้น cotton สวยมากนะคะ สีพื้นลินินก็สวยสวยแบบเป๊ะเลยนะคะ งานสวยมากนะคะ detail ดี นะคะ สวยนะคะ ก็เป็นงานแบบปักๆสวยเชียว ค่ะ สวยนะคะสีน้ำเงินสีชมพูสีโอรสนะคะจาก1กระสอบ 45 กิโลนะคะจำนวนตัวโดยเฉลี่ยนะคะ ได้อยู่ที่ประมาณ 150 ขึ้นไป เพราะว่าเป็น oversize นะจำนวนก็อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ เป็น oversize สวยมากแล้วนี่เป็นปักด้วยนะ สวยมากทุกคนสวยจริงๆ บอกเลยตรงๆมดถ่ายรูปนี้แม่น่ะ ถ่ายเลยสวยมากทุกคน เนี่ยค่ะ ถ่ายแนวขวาง อ่ะ สวยมาก สวยจริงทุกคนสวยมาก สวยนะ สวยจนแบบอดไม่ได้อะ อดไม่ได้แบบแชะภาพนิดนึง สวยจริงๆ สวยมากนะคะ มาอยากให้ทุกคนมาดูใกล้ๆนะคะ เนื้อผ้าเนื้องาน สวยมากทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นยีนก็จะเป็นแบบยีนปักๆเนี้ยค่ะ ดูความสวย เนี่ยค่ะ ยีนก็จะเป็นยีนปักแบบนี้ค่ะ สวยมาก ในแบบแทบจะทุกตัวของยีนของเขานะ เนี่ยค่ะ ปักมากปักน้อยคือปักแล้วก็ปักสวยด้วยไง นะคะก็จะมี cotton นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นงานคือ pik ตีเป็นงานหางนะ แต่ก็เป็นงานหางสวยนะคะ ตีเป็นงานหางนะอันนี้ฮาวายแท้เลย อันนี้ของแพง นะคะ เป็นขอบฮาวายแท้สวยมาก นะคะขอบฮาวายแท้สวยๆนะคะ ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่นะคะสนใจเกี่ยวกับงาน cotton นะ ตัวนี้เป็น cotton บวกผ้าฝ้ายนะคะ จาก cotton บวกผ้าฝ้ายก็ฝากไว้นะคะ เป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ ไซส์ปกติก็มีแต่ไซส์ปกติจะแพงหน่อยไซส์ปกติจะอยู่ที่ราคา 4,500 นะคะสำหรับงาน cotton นะก็ สวยๆตามนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็ นะคะ รีบสอบถามรายละเอียดทักเข้าไปเลยนะคะ ที่เพจโกดังบ้านpik 888 นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ มาแต่ละครั้งก็มีแค่ไม่เกิน 30 ลูกนะคะ มาเร็วไปเร็วค่ะ สินค้านะคะ โอเคค่ะ